ไปเลย
โอเคเราไว้ก่อนวันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่คิง What? What the fuck? ผิดแบบนะครับ เอาใหม่นะ take สอง take สอง โอเคเราไปก่อนขอต้อนรับเข้าสู่เก้า
คีดนะครับผม
พีทโอเค โอเค วันนี้เราก็จะมาแข่งสุ่มผลกัน20ผล ว่าใครได้ผลดีกว่าคนดูก็ช่วยตัดสินใจด้วยนะครับ
30ได้ป่ะ 30ได้ป่ะ30ได้ป่ะ
จุบุจุบุ 30นะครับ ไออ้วนกดมันได้บอกมานะครับท่านผู้ชม
40 40 40 40
40งะ
โอเคครับ30ผลนะครับผมแล้วก็จะมาสุ่มกันนะครับ
คน
เอ้ย
ช่วยด้วย
เอ้ย
คนดูคอมาก
เอ้ย โอเคครับวันนี้จะมาสุ่มนะครับผม
มานะ พร้อม
1
สาม
2 3 1 10นะครับผม
ไม่เท่า ผลแรกนะครับ
โอเคครับแล้วก็
เอ้ยนี่มันดาบ
ผลแรกถ้าใครได้ผลแรกกว่าเป็นผู้ชนะเลยนะครับ
เอ้ยนี่ไม่ใช่
เราจะมาดูกันนะครับ
เอ๊บ แต่ฟ้า
สโมก
โอเคผมชนะแล้วครับหนึ่งผล
ไฟ เย้กูมีไฟทำไม
ดาร์กดาร์กกับไฟไหนชนะดาร์กชนะนะครับเพราะมันเป็นหนวดดำ
<laughs> กูมีกาว
คือมียางยางชนะกาวไอ้โง่3-0นะครับ
มีบาเรียครับ
ผลที่สี่
มีบา
สโมก
เรีย
สโมกชนะไอ้โง่มันบินได้
ไม่รู้บาเรียชนะมึง
อะไรสโมกชนะมันเป็นโรงเกม
พีพีไหมล่ะพีพีไหม
เอาไหมล่ะเอ้ยไม่เอาไม่เอาเสียผลมา ผลนี้อ้าว พระพระเหรอ
แซนซ้าย
โอ้โหผมก็สโมกเหมือนเดิมเออโอเคผมแพ้แล้วครับตอนนี้ก็เป็น3-1เอ้ย4-1อ่ะต่อไป โอเคผมชนะอีกแล้วนะครับ มาเร็ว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 
เอ้ยจะทิ้งทำไมเนี่ยกูมีน้ำแข็งมีน้ำขิง
ไป ผมชนะนะครับเพราะผมเป็นพระเอก
อะไร ไอ้กาก
มา
เอ้ยมันเด้งเข้าตัวกู
ชนะ
สายฟ้าชนะนะครับผมเพราะว่าตีเข้า
เอ้า เอ้า
สายฟ้าชนะ
อ่ะอันนี้ผมสโมกคุณล่ะ
กูว่าสายฟ้าอีกอันหนึ่ง
บอม
ลัมเบอร์ ชนะ
สโมก
ได้ชนะ
เออ
ได้
ไปเฮ้ยกี่คะแนนแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้แล้ว สายฟ้า
ลองหน
ทหาร
ได้
กูชนะ
ชนะ เออเออทหารชนะ
ไอตัว
นี่แต่
โอ้ย เฮ้ย
กาว
ลูฟี่
ดาร์ก
บอม
ชนะ
น้องหนเสมอ
เอาเป็นว่าผมชนะนะคะเพราะผมมีผลดีกว่ามันโอเคไปละขยะโง่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ด่าแล้วก็จากไป
วันนี้ผมจะมารีวิวที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมใช้ผล โม
ถ้าดูตอนนี้ผมเวล 2003แล้วนะครับ
คือ ตาเบอร์สตีม
ถึงจะดาบเดียวแต่ใจ100%ไอ้แม็กไปตี
ไปนอนแล้วฝันดีครับเอ้ยปิดคลิปก่อนปิดคลิปปิดคลิป
ไอ้แม็กไปตีนั่นก่อน ไปตีนั่นก่อนแม็ก
ปิดคลิป
ไม่ตีนั่นก่อนค่อยปีด
ตีอะไร
ตีไอ้ยูรู้อะ
เร็ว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 
ซื้อผลดิ เฮ้ยกูลืมไปกูบินได้อยู่แล้วเนาะเฮ้ยบินไม่ขึ้นบินไม่ขึ้น บินไม่
เฮ้ยไปนอนแล้วฝันดี
ไปแล้วเหรอโอเคครับก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
คนดูขยะ